ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อป รับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ก็ รวยช่วงนี้รวยช่วงนี้ rich นะครับขอใช้ตังค์หน่อยนะครับมีตั้ง พันเก้าร้อย เอ็ม เลยเนี่ย นะครับผมก็ขอช็อปหน่อยละกันนะครับโดยวันนี้นะครับผมในส่วนของตัวผมเนี่ยก็จะทำการนะครับผม ขยับขยายนักเตะนะครับผมนะเพราะว่าทีมผมมันก็ต้องได้ไปตรงไปต่อนะนะครับโดยที่ผมจะขยับในวันนี้นะครับนั่นก็คือโอไวลานต้องจากไปครับส่วนตัวที่จะมาใหม่มาแทนนั่นก็คือ ตัวนี้ครับ อาร์ ดับเบิลยู สุดตึง ริโอเนลเมสซี่ครับ นี่ครับ จัดมาครับผมริโอเนลเมสซี่เม็ดแดงห้าร้อยสี่สิบล้านครับ ช็อปไป นะครับเดี๋ยวขอขายโอไวลานก่อนนะครับช่วงนี้รวย นะฮะ โอเคโอไวลานเอาไปใช้ต่อครับน้องของมือสอง ใช้จนเบื่อแล้วว่ะโอเค เมสซี่ห้าร้อยสี่สิบล้านครับเป็นตัวที่ผมอยากเล่นมานานละแต่ว่าแต่ก่อนผมเล่นแผน อาร์ เอ็ม นะครับไม่ได้ใช้ อาร์ ดับเบิลยู แต่ว่าตอนนี้เริ่มมาเล่น สี่สามสาม Attack แล้วแล้วแบบ แรงขึ้นเยอะนะครับก็เลยว่าเออเอาเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับผมนะ นะครับแล้วก็จะเอาลาฟินยาเป็นสำรองนะครับผมโอเค นะครับโอ้โหทีมไม่ขึ้นร้อยสามว่ะ ทีมไม่ขึ้นร้อยสามอยู่ดีว่ะทุกคนรวยไงช่วงนี้รวยนะ อัพเป็นคล่องแคล่วนะครับผมแล้วก็ รอมดอยสเตอร์นะครับ โอเคมาร์เคเหลืออยู่สี่ตัว มามะ สุดโรเตียว ทุกคนว่าส้มไหม ส้มไม่ส้มไม่รู้แหละ ลุยกันเลยครับ เมสซี่สี่ตัว นะครับ สเต็ปเดิมครับ สูตรรูเตี๋ยว อันนี้เราตีขึ้นแดงไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว นะครับเราไม่ได้เอาสูตรแดงนะครับเก้าทีก็ได้เหมือนเดิมนะครับเก้าทีก็ได้หรือจะติดเม็ดส้มเราไปตีเลยนะครับครั้งที่หนึ่งครับ ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สามครับ ครั้งที่สี่ครับ ครั้งที่ห้าครับ ครั้งที่หกครับ ครั้งที่เจ็ดครับ ครั้งที่แปดครับ และครั้งที่เก้า ตัวต่อมาเนี่ยคือสิบตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครพูดอะไรวะน้อง ใครพูดอะไรวะร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอะไรเมื่อกี้ใครพูดวะ ไหนว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอแค่ขึ้นส้มครับ ส้มละ ส้มละ หวานเจี๊ยบ อาโมจิงเยล ไม่มา ไม่มา อย่างเงียบอยู่ อ้าวมันจะไม่ติดจริงๆเหรอวะ โอ้ย เอาดิ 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 รอบนี้มาแน่มีคนบอกรอบนี้มาแน่ถ้าแม่ไม่ว่า จริงปะน้อง ไม่จริง ไม่จริงครับ ไม่จริง เหลือมาร์เคอยู่ก็เลยใช้หมดหมดไปไม่รู้ว่าสุดท้ายไม่รู้ว่าจะได้ตีตัวไหนเหมือนเดิมครับ
ถ้าจารย์ตีติดส้มผมจะบูชาจารย์ไว้หน้าศาลเรือนจำเลยครับ
อ้าว เอาดิ เอาดิ ไป โอ้ยมึงเอ้ยเกือบกูได้ขึ้นหน้าศาลหน้าเรือนจำละ โอเคไม่ติดโอเคครับตามนั้น ตามนั้นครับตามนั้นครับไม่ติดครับ โอเคเดี๋ยวเทรนเลยนะครับ โอเคยี่สิบห้าไปเลย นี่เลยครับค่า stat ของเมสซี่ร้อยสี่สองร้อยยี่สิบแปดร้อยสิบเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดเก้าสามซ้ายห้าขวาห้าครับนะครับนี่ครับผมประมาณนี้เลยนะครับ โดนมา สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับผม ก็ถือว่าราคาเอ้ยสี่ร้อยหรือห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบ เอ็ม นะครับก็ถือว่า เจ็บแต่จบนะครับผมนะเมสซี่ไปรอดูกันแม่งในเกมแม่งจะเป็นไงวะ รอบนี้เจอบลอบลอนเอ้ย คนนี้ supporter ผมนะครับ เขากดสมัครสมาชิกอยู่นะครับใครเรียกสมัครสมาชิกสมัครได้นะครับด้านล่างนะถือว่าเป็นการสนับสนุนกันนะครับผมนะ นิ่งนิ่งนิ่งต้องนิ่งครับต้องนิ่งครับเล่นกับคนใจเย็นต้องนิ่งครับโอเค มา ริเบอรี่ ตัดเข้าตรงกลางมาเลยแล้วกันครับโยฮันคอยโยฮันครับโอ้โหแต่บอลแบบ ไม่ได้แต่ first touch ไม่ได้เปรียบนะครับผม โรนัลโด โอ้ยเฮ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 ้ยไม่ดีไม่ดีอันนี้ไม่ดีโอ้โหนิดเดียว เกือบ ไหลมากุลิตจ่ายจังหวะเดียวโอ้โห กะจ่ายจังหวะเดียวเขาไม่หลงว่ะได้ไปโอเคหมดเวลาครับหมดเวลาไปก่อน เมดวิ่งแล้วเมดวิ่งแล้วเมดวิ่งแล้ว เมดวิ่งแล้ว จังหวะเดียวมาให้เทพเมดครับ เทพเมด เทพเมด คึงอุ้ยเข้าซ้ายได้ไหมอืมมุมเดิมเลยครับเขาแย่ทันว่ะ ได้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 โอเค ต่อไกลไปเมสซี่เข้าซ้ายปั่นโอ้โห สวยจัด แล้วไม่ล้มด้วยครับลูกนี้ มาว่ะ มาเลยครับลูกนี้ฮะ โอ้ดูครับ ปั่นแบบโอ้โหมุมมันแบบยืนเสาแรกเลยนะครับปั่นแบบหันตัว นะครับ ตรงกับเสาแรกเป๊ะๆเลยตัวที่ยืนอยู่เมื่อกี้นะครับ เมสซี่จัดให้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เฮียว่ะ เฮียโดนแท็กอยู่เมื่อกี้แต่เฮียไม่ล้มครับค่าสมดุลเยอะครับผม เฮ้ย โอเคสวยครับ เราได้เออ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 
ไปดิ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  ไปดิโอ้โหไม่หายอืม คุณลิด ยกเว้ยเอ้า โอ้โหมาหมัด มาดิ มาดิใครมินมาหมัดผมอ่ะมาดินี่แหละครับเหตุผลที่ผมยังไม่เสริมประตูครับทีมจะตึงขนาดไหนก็มาดิ ก็มาดิมาหมัดบอกอ่ะ แรงก็ดีหน่อยพี่ โอ้โห นี่แหละครับใครที่สงสัยนะว่าอุ้ยพี่ทีมตึงขนาดนี้ไม่เอาประตูวะมาหมัดทำให้เห็นครับผลงานเขาดีตลอดนะครับตัวนี้นะครับกับเวลาแพ้เดี๋ยวไม่มีข้ออ้างครับหยอกหยอกหยอกครับ เอ็มบัปเป้อุ้ยรอบนี้เขามีเอ็มบัปเป้รอบนี้เขามีเอ็มบัปเป้เห็นท่าวิ่งอย่างนี้รู้เลยครับ อันตรายมาก เบอร์นาโดซิลวาหักเข้ามามุมนี้ก็โดนดิครับ เมสซี่ยืนอยู่หน้าเป้า ไปเลยอย่างนี้ไปเลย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 แตะเข้าซ้ายแล้วปั่นลูกนี้ ยังโค้งไม่พอที่จะผ่านปีเตอร์เช็คครับยังดีไม่พอยังดีไม่พอ
โอเคเราวิ่งมาแย่ไม่ได้ครับ
A ver si aprovechan este robo cara arriba.
จ่ายมา จ่าย มาเมสซี่ล้ำอยู่จ่ายมาลูกนี้ไม่ล้ำต่อไกลหนึ่งทียิงด้วยขวาโอ้โหแต่มุมมันฝืนไปฮะ มุมไม่มีมุมไม่มี มุมปิดครับ
Cruyff.
เอาโอ้โหกะให้เมสซี่ไม่ถึงฮะ
La deja para Cruyff.
เฮ้ยเฮ้ย
Puede marcar.
อุ้ย
Sigue el jugador que se despeje.
มา มัด นี่แหละครับแหลมเมื่อไรเปลี่ยนประตูก็ดูมันเซฟอย่างนี้ใครมันจะเปลี่ยนลงวะผลงานมันดีไง
La toca Messi.
ดวลกับพี่ยากอะนะฟานได
El poder de Sócrates. La tiene Gullit.
ไปอืมไม่น่าไปหลอกยิงจังหวะแรกเลยว่ะน่าจะยิงยิงไปเลย
Minuto de tiempo añadido.
ไป นี่ตอกของจริงมันต้องตอกงี้ assist สวยๆโอ้ จานเต่าอะไรอ่ะ แตะเข้าซ้ายเหมือนกันมาโอ้ยแย่อันนี้แย่เออ
No pierde la compostura y le birla el balón.
ยัดมา ยัดต่อ
Messi.
ไป ไปไปไปดูความเร็วครับไปไปโอ้โหนี่แหละครับผมบอกเลยว่ามันคือทุกคนมองค่า stat ข้างนอกคือจะดูเมสซี่ไม่เร็วแต่เขาเป็นคนที่ตัวเล็กครับตัวเล็กแล้วความเร็วในการวิ่งจังหวะแตะ sprint นี่คือสุดครับผมบอกเลยมันแทบไม่ต้องตามเหมือนกันนะนะครับสำหรับแบบเมสซี่นะฮะคือสุดนะครับจัดไปหนึ่งเม็ดครับ โดยเฮียเมสเมสซี่
Minutos de añadido.
ไปสวยๆไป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 โอ้โหฟานได ไปดิไปดิไปดิ แตะหนีเข้าซ้ายเข้าซ้าย
Quiere crear
ลูกนี้โอ้โห เหมือนช็อตเกมที่เจอนั่นเลยที่แตะเลี้ยงสี่เลี้ยงห้าตัดด้วยการยิงประตูแต่ว่าไม่เข้าครับลูกนี้ครับ โอ้โห จีจีครับผม เจอกับเว้ย
Todos y bienvenidos a un nuevo encuentro de fútbol del bueno.
แรง เท่ากันว่าตึง จัด หวังว่าไม่โปรแค่นั้นก็พอครับ
Y a mi lado tengo al mejor compañero posible,
เก่งไม่ กลัวนะครับ ขอไม่โปรน่าน
Mario. Apasionante encuentro.
หรือเปล่า
Viendo los once,
มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับที่ผมโดน
esto promete y mucho.
Miguel Ángel, espero que tengas la voz
มีโอกาสสูงครับมีโอกาสสูง
en condiciones óptimas.
ถ้าไม่โปรก็ถือว่ารอดไปครับ
Creo que nos espera un partido
Soon after.
ปิดคลิปสวยๆ นั่นไง โอเคปิดคลิปสวยๆนี่เลยครับโดนนะ เรียบร้อยอีกสักแป๊บรอขึ้นขาดการเชื่อมต่อครับตาม step โอ้ไม่แบนไอชิบหายบอกเป็นที่อินเทอร์เน็ตผู้เล่นเออเขาเคยส่งเรื่องกันไปแล้วนะครับผมนะสำหรับเรื่องเกี่ยวกับแบนเนี่ยนะครับแบนโปงแบนโปเนี่ยตอนนี้มันกำลังเล่นกับบอทเราอยู่นะเดี๋ยวรอมันเตะเด้งกันหลุดครับ นี่ครับเห็นไหมปัญหาเครือข่ายส้มเนี่ยครับ จบเกมแพ้เห็นไหม นี่แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับเฮียเมสนะสำหรับผมผมบอกเลยว่าผมถูกใจมากผมแทบไม่อยากเปลี่ยนเลยเวลาเล่นนะแทบไม่เปลี่ยนแบบลาฟินยาแทบแทบไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็หลักๆคือข้อดีของเขาเป็นตัวที่ยืนตำแหน่งดีนะครับยืนตำแหน่งดีมากนะครับไม่ค่อยเหนื่อยนะครับคือหลอดเนี่ยดูเท่านี้จริงๆแต่ว่าเวลาลงเล่นในเกมเนี่ยไม่ค่อยเหนื่อยครับเพราะว่ารักษาตำแหน่งดีก็คือยืนอยู่ในโซนหน้าแบบรอรับบอลรอวิ่งเล่นกับกองหลังเขาอย่างเดียวเลยนะครับตัวนี้เมสซี่นะครับผมคือข้อดีของเขาคือค่าสมดุลมันเยอะครับนะครับเวลาล้มเนี่ยล้มยากมากนะครับเนี่ยไอ้ค่าความความว่องไวเนี่ยนะครับคือคือมันล้มยากจริงๆครับล้มแบบล้มยากมากนะครับผมมากับความเร็วการเร่งความเร็วหรือว่า speed ต้นนะอันนี้นะครับผมนะคือ speed ต้นเนี่ยให้มาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเลยหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับซึ่งมันเร็วมากนะครับจังหวะ speed ต้นเนี่ยถ้าใครใช้ท่าตอกไข่หรือว่าท่าสับขาหลอกอะไรอย่างเงี้ยช่ำๆเนี่ยแทบไม่ต้องตามเลยครับคือเร็วจริงๆนะครับเร็วแบบเห็นได้ชัดมากคือค่า stat โดยรวมอ่ะมันมันหนึ่งร้อยสี่สิบสองมันถือว่าเร็วมากไหมถ้าเทียบกับลาฟินยาลาฟินยาเร็วกว่านะครับนะเนี่ย คือลาฟินยาเอาคุณเอาหักออกออกไปเลยหกนะครับผมนะลาฟินยาเร็วกว่าอยู่สี่นะครับผมสำหรับลาฟินยาเร็วกว่าเมสซี่อยู่ประมาณสี่นะครับซึ่งเมสซี่ทำไมถึงเล่นในเกมแล้วเร็วกว่าคือส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักครับเป็นนักเตะตัวผอมนะครับตัวเล็กนะครับจังหวะสับขาจังหวะอะไรมันก็เลยดูเร็วกว่านะครับประมาณนั้นนะสำหรับเมสซี่สำหรับผมความคม ผมให้เก้าทับสิบนะครับ ลูกปั่นลูกปั่นเนี่ยถ้ามุมมุมมันได้มันก็หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแหละนะครับมีไอ้นี่ด้วยนะครับผมนะ finesse shot นะครับผมยิงไกลก็มีนะครับแล้วก็ความเร็วผมให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยครับนะตัวนี้นะครับแต่ถ้าวัดกับค่า stat ผมให้สิบเต็มสิบครับความเร็วของเมสซี่นะครับความคุ้มราคาณปัจจุบันนะครับผมตอนนี้ห้าร้อยสี่สิบล้านผมว่าซื้อได้นะครับผมซื้อมาก็ห้าร้อยเท่าไหร่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมนะเออนะครับก็ผมว่าความคุ้มค่ากับราคาตอนนี้ผมให้เก้าทับสิบนะถ้าใครมีงบจริงๆผมว่าเมสซี่ตัวนี้คือมันจบอะแล้วมันใช้ได้ยาวนะครับผมนะเออแล้วก็การอัพเนี่ยผมว่าอัพแค่ความคล่องแคล่วเท่านั้นเลยนะครับผมว่าจบนะครับแบบจบเลยแล้วก็อีกอันนึงถ้าเลเวลเพิ่ม rank มาเนี่ยเราอัพเป็นค่าการเลี้ยงบอลนะครับคือบอลติดเท้าจัดเลยนะครับก็ประมาณนี้แหละครับผมเฮียเมสของเรานะครับผมนะก็ปีนี้ก็อะไรนะเห็นบอกไม่ได้มีเรียกติดทีมชาติหรืออะไรหรอนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็เล่นไปครับนะครับผมนะก่อนที่พวกเขาจะแขวนสตั๊ดแล้วนะครับผมนะเมสซี่โรนัลโดนะครับผมนะก็แต่โรนัลโดก็เสียดายอยู่ที่ไม่ได้มาเป็น ห้าห้า นะครับนะแต่เมสซี่ ห้าห้า นะครับผมนะประมาณนี้ครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยสำหรับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผม Laemsing ขอบคุณมากที่รับชมจบขอบคุณมากครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.